วันนี้จะมีคำแนะนำดีๆนะคะ มาจากอธิบดีกรมอนามัยค่ะ ดรนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์อยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ไม่ห้ามนะคะมาส่งเสริม
ครับ ครับมาส่งเสริม
ส่งเสริมยังไงคะ
คือ เราก็จะทำไงให้เกิดความรักในครอบครัว เขาอยากให้ครอบครัวมารวมกัน แล้วก็มาสร้างสายใยของครอบครัว ความอบอุ่นในครอบครัว ให้วันนี้เป็นวันแรกของครอบครัวที่ยังไม่เคยบอกรักกัน
อืม
บางทีพ่อแม่นี่ไม่เคยบอกรักลูกเลยนะ
ค่ะ
บอกซะเลย ซื้อของให้ลูกสักชิ้นหนึ่งเป็นสื่อก่อน แล้วบอกแม่ลูกแม่รักลูกมากนะ แล้วขอกอดหน่อย เนี่ยสองอย่างนี้นะอยากจะขอให้เกิดในครอบครัวอย่างมากเลยนะ
ค่ะ
ก็คือการกอดกัน แล้วก็การบอกรักกันโดยเฉพาะพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายาย
ค่ะ
มา แล้วก็จากวันนี้เป็นต้นไปเราก็จะได้ถือโอกาสนี้ขยายเลยว่า ทุกวันก่อนนอนนะลูกมาหาแม่หน่อย มาหาแม่หน่อย พอมาถึงก็แม่ขอกอดที
อืม
หอมทีมาหาพ่อหน่อย กอดทีหอมที เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ การกอดกันมันทำให้เกิดความปิติ เพราะว่ามีการหลั่งของฮอร์โมนที่เรียกว่าออกซิโตซิน ทั้งผู้หญิงผู้ชายโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยออกซิโตซินที่หลั่งง่ายที่สุดเลย จริงไหมครับคุณแอน
ค่ะ
คุณแอนเคย ผู้หญิงนี่เขาชอบความอบอุ่นการกอด
ค่ะ
เพราะว่าพอกอดแล้วเขาจะมีการหลั่งสารสุข สารในความสุขออกมาทันทีเลยนะ สารนี้ทำให้หลับสบาย แล้วก็จะมีการหลั่งสารที่ทำให้หลับสนิทด้วย ก็คือเซโรโทนินอ่ะแล้วก็จะมีการดั่งหลั่งสารในสมองเขาเรียกโดปามีน ก็คือสารที่ทำให้เกิดเอนโดรฟิน สารแห่งความสุขหลั่งมาในสมอง
ค่ะ
ฉะนั้นคนที่ได้รับการกอดเนี่ยเพียงเวลาสั้นๆเนี่ยเชื่อไหมว่ารักษาโรคเยอะแยะเลย อุณหภูมิร่างกายจะกลับปรับสู่ปกติ ความดันจะลงประมาณ ห้าถึงสิบ มิลลิเมตรประหลอด หลับสบาย แล้วก็มีความสุขอย่างปิติเกิดขึ้นได้ในบางบางคนทีเดียวนะ อย่างเช่น ลองเชื่อไหมครับว่าพ่อแม่ลูกเนี่ยเกิดมาไม่เคยกอดกันกอดกันนี้น้ำตาไหลเลยนะ
ค่ะ
รู้แม่อยากจะทำตั้งนานแล้วไม่ได้ทำสักที
ค่ะ
บางคนเนี่ยไปหน้าศพแม่แม่สิ่งที่ผมอยากจะทำช้าไปแล้ว จะบอกรักแม่
อืม
โถแม่ตายแล้วจะบอกรักแม่ได้มีประโยชน์อะไร ถ้าไม่มีอะไรสื่อนะ ก็ซื้อของไปฝากแม่หน่อย
ค่ะ
ซื้อของไปฝากพ่อหน่อย ที่พ่อเขาชอบไม่มีอะไรดอกไม้พวงมาลัยสักพวงก็ได้ แล้วมากราบคุณพ่อกราบคุณแม่ ความปิติเกิดขึ้นทันที จากความรู้สึกดีอย่างนั้น แล้วถ้าได้สัมผัสกันกอดกันนะ ทีนี้บางครอบครัวเนี่ยไม่เคยเกิดมาไม่เคยบอกรักกันเลย ไม่เคยกอดกันเลย เป็นเรื่องที่
จะเขินไหมล่ะคะเออ <chuckles>
จะเขินจะกล้าไม่กล้าทำ ก็อาจจะใช้การแตะตัวกันก่อนนะ หรือไม่ก็ซื้อของเป็นสื่อนิดหนึ่งขนม แล้วก็พอเขาลูกรับไปแล้วก็กอดถือกอดเลยนะเราแม่อยากจะกอดลูกมานานแล้ววันนี้ขอกอดจริงๆหน่อย วิธีกอดก็คือกอดเต็มแผ่นหลังอย่างเงี้ยนะ
อืม
มือบนมือล่างหรือว่าล่างบนอย่างนี้ก็ได้ แล้วไม่ต้องไปถูไถอะไรทั้งนั้นนะพอเลยนะฮะวัยรุ่นไทยเนี่ย
<chuckles>
ก็อยากจะฝากไว้นิดหนึ่งนะท่านต้องพ่อแม่ต้องสอนลูก เด็กไทยนี่ไม่ใช่ว่าจะเสียตัวหมดนะเด็กที่อยู่ในระบบการเรียนเนี่ย สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นั้นที่เคยเสียตัว แต่ว่าทางมหาวิทยาลัยอาชีวะนี่อาจจะเกินไปสี่สิบห้าสิบ พ่อแม่ยังไม่สายที่จะสอนลูกให้รู้จัก ป้องกันตัวเองให้ได้คือไปที่ไหนอย่าไปกันสองต่อสอง
อืม ค่ะ
วันวาเลนไทน์ไปได้ ให้ไปเป็นกลุ่มอย่างน้อยมีบุคคลที่สาม แล้วอย่าไปในที่ที่มันล่อแหลม ก็คือไปที่ที่อับแสง อับสายตาคนไม่ได้ แล้วห้ามใช้แอลกอฮอล์ เป็นตัวทำให้มีความสุขแล้วมันจะลืมตัวเลยเลยเถิดไปใหญ่ เพราะว่าถ้าอย่างนั้นแล้ว ผู้ชายเนี่ยเขา ออกซิโทซินหลั่งยากกอดก็ไม่ค่อยหลั่งแต่ผู้หญิงหลั่งนะ
อืม
ผู้หญิงก็นึกว่าผู้ชายต้องการกอดอย่างเดียวพอกอดแล้วมันจะเลยเถิดผู้ชายเขาก็ เป็น เป็น ธรรมชาติของผู้ชายก็คือเขาเนี่ยถูกสร้างมาให้ เจริญพันธุ์เขาก็อยากจะมีความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้หญิง
อืม ค่ะ
อันนี้ธรรมชาติอีโรติกฉะนั้นเราต้องระวังเรามีลูกชายก็ต้องสอนลูกชายเรามีลูกสาวก็ต้องสอนลูกสาวให้ให้ มีความสัมพันธ์ที่ดีเหมาะสมนะ
ค่ะ
ทีนี้ตอนเราก็มีปัญหามากมายเลยขณะนี้เนี่ยก็คือแม้กระทั่งเด็กโดยเฉพาะเด็กอย่านึกว่าเด็กเก้าขวบ
ได้ค่ะ อืม
มีท้องไม่ได้นะมีแล้วนะครับเดี๋ยวนี้กินอาหารดี
ค่ะ โตไวเจริญพันธุ์เร็วค่ะ
โตไว ก็มีเมนเร็วก็สามารถมีลูกได้ต้องระวังนะต้องสอนลูกเลยตั้งแต่ป หก เลยนะว่าเราจะต้องระวังตัวยังไงจัดการยังไง
ค่ะ
ทีนี้ในสำหรับผู้หญิงที่ วัยเกินวัยยี่สิบห้าแล้วนะ ถ้าแต่งงานแล้วก็อย่าห่างเหินกับแฟนมากนักผู้ชายก็เหมือนกันนะถือโอกาสชวนกันไปสร้างความสัมพันธ์ฟื้นความรู้สึก แล้วช่วยหน่อยนะเพราะว่าขณะนี้ คนไทยมีลูก ครอบครัวมีลูกกัน หนึ่งจุดห้า เองนะฮะแล้วไม่แต่งขนาดไหนไม่แต่งเยอะฉะนั้นถ้าเราไม่ช่วยกันมีลูกในวัยอันควรนะ สังคมไทยเราจะขาดแรงงานขณะนี้ลดลงเรื่อยๆประชากรเราลดจากหกสิบเจ็ด หกสิบหกหรือหกสิบสี่แล้วล้านคนก็กลายเป็นคนต่างชาติเข้ามาทำหากินในบ้านเรามากมายก็ต้องช่วยกันนะครับ
ค่ะ
ช่วยกันแล้วก็ ไม่สายนะฮะบอกรักกันตั้งแต่วันนี้แล้วท่านจะเห็นมหัศจรรย์ของการบอกรักและการกอดกัน
ค่ะ
ไม่ใช่ทำเฉพาะคนในครอบครัวนะทำกับเพื่อนพ้องน้องพี่ก็ได้ที่สามารถสร้างสายใยสัมพันธ์ในการเป็นเพื่อนรักกันตลอดไปได้ครับ
ค่ะ สนใจในเรื่องของการสานสัมพันธ์ในครอบครัว แต่ว่าหลายบ้านเนี่ยก็มีคนหลายวัยนะคะ แล้วก็มีช่องว่าง
ครับ ครับ
ระหว่างวัย
ครับ
จะทำให้ช่องว่างนี้มันลดน้อยลงไปเนี่ย พอจะมีวิธีการยังไง
ไม่เดี๋ยวนี้นะเชื่อไหมว่าเราสามารถใช้โซเชียลมีเดีย
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวนี้ผมของผมครอบครัวผมนะ พ่อแม่ไม่อยู่แล้วแต่ว่า
ค่ะ
ลูกๆพี่น้องกันเนี่ยเจ็ดคนอยู่ในไลน์หมดเลยเขียนว่าไลน์ครอบครัวอบอุ่น
อืม พอมี group มี group <chuckles>
อ่ากรุ๊ปกรุ๊ปแล้วก็ลูกของพวกเราทุกคนก็อยู่ในนี้หมด
ค่ะ
ก็คืออยู่กันสิบเจ็ดคนนะฮะอยู่ในเครือนี้แล้วเขาก็จะคุยกันจุกจิกบ้างถามเรื่องนั้นบ้าง เอาเรื่องนี้มาเล่ากันเรื่องดีๆมาเล่ากันคลิปดีๆมาสอนกัน ก็ก็ติดต่อกันตลอดเวลาบอกรักพ่อบอกรักแม่ผ่านไลน์บางทีไปเรียนอยู่มหาสารคามบอกแม่เขาที่สุโขทัยได้
อา พิมพ์ข้อความได้ส่งสติกเกอร์ก็ได้เออน่ารักดีค่ะ
ได้อย่าบอกรักกันแล้วก็ส่งความรักจุ๊บไปได้ก็ความรู้สึกมันก็ใกล้ชิดอบอุ่นมีภัยมีอะไรช่วยเหลือกันตลอดเวลาอย่างนี้ก็จะไม่เด็กก็จะไม่ไป
อืม
ไม่ไม่เหงาที่จะไปหาสิ่งอื่น
อืม
ที่มันเป็นภัยไม่ว่ายาเสพติดแอลกอฮอล์บุหรี่ หรือว่าไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืนที่เป็นภัยได้นะก็ขอให้เข้ามาแล้วที่เมืองจีนนะเขา บอกรักกันนะเขาไม่กล้าบอกรักกันนะ
เขาทำยังไงคะ?
เขาโทรศัพท์ว่าไม่บอกเขาส่งเป็น เอส เอ็ม เอส เป็นตัวเลขนะ
อ้อ
ห้าหกเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งสี่
หือ แล้วรู้กันยังไงอะคะ?
อ่ารู้กันนะคือมันพ้องเสียงนะอู่เลี่ยวชีวอไอ้นี่อ่าอู่เลี่ยวชีห้าหกเจ็ดวอไอ้นี่
อ๋อ
อีซันอีซื่อ อีซันอีซื่ออีเซินอีซื่อว่า ในชั่วชีวิตและทุกเรื่อง
อื
นะเขาก็บอกรักกันโดยบอกเขียนเป็นตัวเลขว่าห้าหกเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งสี่
ม อืม
เป็นการรู้ว่าถ้าเขียนอย่างนี้นะคุณเป็นคนจีนแน่นอนคุณบอกรักฉันทางเบอร์โทรศัพท์
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปหาโคดของคนไทยบ้างเสียแล้ว <chuckles> วันนี้ขอบคุณอธิบดีมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับอะไร ครับ ครับสวัสดีครับ